วันที่ 4 กุมภาพันธ์ของทุกปี องค์การอนามัยโลก และองค์การสหภาพต่อต้านมะเร็งระหว่างประเทศ ได้กำหนดให้เป็นวันมะเร็งโลก รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุข มีความห่วงใยในสุขภาพของพี่น้องประชาชน ได้ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาโรคมะเร็ง ผลักดันให้เป็นนโยบายมะเร็งครบวงจร โดยอาศัยความร่วมมือจากการทำงานเชิงรุกร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกระดับ ในการส่งเสริมป้องกันคัดกรอง ตรวจวินิจฉัย รักษาและดูแลฟื้นฟู ร่างกายจิตใจ ผู้ป่วยโรคมะเร็งอย่างครบวงจร มีการจัดตั้งคณะทำงานในการต่อสู้กับมะเร็งที่เรียกว่า Cancer Warrior ซึ่งเป็นคณะทำงานหรือทีมที่เกี่ยวกับโรคมะเร็ง 5 ชนิด ที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย อันได้แก่ มะเร็งตับ มะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง มะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูก เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษา มีความตระหนักรู้และมีทัศนคติเชิงบวก รวมทั้งมีกำลังใจที่ดี ในการที่จะต่อสู้กับโรคมะเร็ง โดยยึดหลักที่ว่ามะเร็งไม่น่ากลัว แต่ความกลัวมะเร็งต่างหากที่น่ากลัวกว่า ในส่วนของรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุข เราให้สัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาระบบบริการด้านโรคมะเร็ง เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพและมาตรฐานอย่างเสมอภาค เราจะสนับสนุนองค์ความรู้เพื่อให้พี่น้องประชาชน มีความรอบรู้ด้านโรคมะเร็งมากยิ่งขึ้น และเราพร้อมจะร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในพันธกิจอันสำคัญยิ่งนี้ สอดคล้องกับคำขวัญวันมะเร็งโลกปีนี้ที่ว่า Together we challenge those in power หรือผู้มีอำนาจในการตัดสินใจจะร่วมกันทำงานอย่างมุ่งมั่นและท้าทายครับ